ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับสุดยอดยานเกราะที่ทรงพลังระดับแนวหน้า นั่นก็คือรถถัง VT-4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT-3000 รถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดที่ประจำการอยู่ในกองทัพบกไทย และกำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก VT-4 ถูกพัฒนาโดยบริษัท NORINCO จากประเทศจีนออกแบบมาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในชาติแรก ๆ ที่จัดหารถถังรุ่นนี้เพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M60 และเสริมกำลังร่วมกับรถถัง Oplot M จากยูเครน ขุมพลังของ VT-4 มาจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,300 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนแม้ว่าจะมีน้ำหนักกว่า 50 ตันก็ตามพร้อมพิสัยปฏิบัติการมากกว่า 500 กิโลเมตรเรียกได้ว่าเร็วแรงและอึดในทุกสภาพสนามรบ ภายในรถถังมาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติระบบกล้องตรวจจับความร้อนและกล้องส่องรอบทิศทางสำหรับผู้บังคับบัญชา ทั้งพลยิงและผู้บังคับการสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้ VT-4 พร้อมรบตลอด 24 ชั่วโมง อาวุธหลักของ VT-4 คือปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูง และที่สำคัญสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังได้โดยตรงจากปืนหลักทำให้สามารถทำลายเป้าหมายที่เป็นทั้งรถเกราะและเฮลิคอปเตอร์ในระดับต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนพร้อมระบบควบคุมระยะไกลช่วยป้องกันภัยจากทหารราบและโดรน โดยไม่ต้องเปิดป้อมให้เสี่ยงต่อผู้ปฏิบัติ ในด้านการป้องกัน VT-4 ใช้เกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วนร่วมกับเกราะระเบิดปฏิกิริยา เอรา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต้านกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบเจาะเกราะ มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบป้องกัน NBC ที่สามารถป้องกันภัยจากนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีได้อีกด้วย ปัจจุบันกองทัพบกไทยมีรถถัง VT-4 ประจำการมากกว่า 50 คัน และมีการจัดฝึกด้วยระบบจำลองสถานการณ์ เพื่อให้พลประจำรถสามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องใช้รถจริงทุกครั้ง จากรายงานของผู้ใช้งานจริงในกองทัพไทย ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า VT-4 ใช้งานง่ายควบคุมสะดวกมีระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระของพลประจำรถ และห้องโดยสารยังติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ช่วยเพิ่มความสบายในการปฏิบัติงาน เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นเก่าอย่าง M60 หรือแม้แต่ Oplot M แล้ว VT-4 มีความทันสมัยกว่าคล่องตัวกว่า และซ่อมบำรุงได้ง่ายกว่าแถมยังมีราคาที่คุ้มค่ากว่ารถถังจากตะวันตก เช่น M1 Abrams หรือ Leopard 2 การที่ไทยเลือกใช้ VT-4 ยังสะท้อนถึงการปรับเปลี่ยนนโยบายทางด้านยุทธศาสตร์ โดยการขยายความร่วมมือกับจีนและลดการพึ่งพาอุปกรณ์จากโลกตะวันตก โดยรวมแล้ว VT-4 เป็นรถถังที่รวมเอาความเร็วอำนาจการยิงการป้องกันและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในแพลตฟอร์มเดียว เหมาะกับประเทศที่ต้องการศักยภาพสูงโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณอยากให้เรานำเสนออาวุธหรือยานพาหนะทางทหารรุ่นไหนอีกในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ